ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระธรรม คือคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น และพระสุปฏิปันโนสงฆ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เช้าวันนี้ ตรงวัน พฤหัสบดี ที่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่นาฬิกา พวกเรา ได้ ลงมาพร้อมกัน ทางพระภิกษุสามเณร ทางผู้ที่ เตรียมตัวที่ จะบรรพชาอุปสมบทในพรรษานี้ ดังที่พูดให้ฟังอยู่ ทุกๆเช้า เพื่อการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเดินจงกรม การนั่งสมาธิ เป็นวิธีการ ของการฝึก ให้เรามีสติ อันที่จริง เราก็มีสติกันอยู่ แต่จะมีมากมีน้อย อันนั้นก็มีความแตกต่างกันไป สำหรับผู้ที่ไม่เคย เข้ามาปฏิบัติ หรือไม่เคยปฏิบัติ ในเรื่องของ การภาวนา ในเรื่องของการทำสมาธิ ก็จะทำไม่ถูก มีความแตกต่างกัน กับบุคคลอื่น แต่เมื่อเรามาฝึกแล้ว มาฝึกการ การเดิน มาฝึกการนั่ง อันนี้เป็น อิริยาบถหรือท่าหลักๆที่เราฝึกอยู่ แต่โดยความจริง สมาธิ ก็ต้องมีอยู่ใน อิริยาบถหรือท่าอื่นๆด้วย ไม่ว่าเรา จะนอน จะนั่ง จะยืน จะเดิน ก็ต้องมีสมาธิ ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะกระทำได้ นักบวช ทั้ง ผู้ที่เตรียมตัวบวช ทั้งสามเณรทั้งภิกษุ อันนี้เรามาฝึก ฝึกกาย ฝึกตั้งแต่เป็นผ้าขาว มาฝึกกาย ก่อนหน้านั้น เราเป็นฆราวาส เราจะลุก เราจะยืน จะเดิน จะนั่ง หรือจะทำกิจอันใด เราก็ทำไป อาจจะมีความระมัดระวัง มากบ้างน้อยบ้าง ไม่มีอะไร ที่จะ มาปรับ เป็นโทษอย่างนั้นอย่างนี้ นอกเหนือจากกฎหมาย กฎสังคม หรือกฎจารีตประเพณี ที่คนส่วนใหญ่ ยอมรับ หรือตั้งเป็นกฎกติกาไว้ นอกเหนือจากกฎดังกล่าว เมื่อเข้ามาบรรพชาอุปสมบท เป็น พระเป็นเณร ก็มีกฎของพระธรรมวินัย เพิ่มขึ้นมาอีก จึงต้องมาเตรียมความพร้อม เตรียมกาย เตรียมวาจา เตรียมใจกันเป็นเบื้องต้น เตรียมกาย เช่นเรามาหัดกราบ มาหัดนั่ง นั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ นั่งกระยง ว่าทำอย่างไร ถ้าหากเราไม่มาฝึก ให้มีความรู้ความเข้าใจในเบื้องต้น เวลาบวชมาก็จะมีปัญหา เช่น ผู้ที่ไม่เคยนั่งกระยง ไม่เคยนั่งคุกเข่า เวลามานั่งคุกเข่าหรือนั่งกระยง ขึ้นมา ก็จะ มีปัญหา ทนไม่ได้ นั่งไม่ไหว เวลาขานนาค กล่าวคำขอบรรพชาอุปสมบทในอุโบสถ ประเพณี ท่านกำหนดไว้นั่งกระโยงกล่าวคำ ก็มีปัญหานั่งไม่ได้ แต่ถ้าเรามาฝึก รู้แต่เบื้องต้น นั่งกล่าวคำแล้วก็นั่งได้ เรามากราบนะแล้วก็กราบเป็น กราบเป็นจางคประดิษฐ์ การกราบนี้ ก็ให้เรารู้ความหมาย ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่ตัวเตรียมตัวบวช หรือเป็นเณรเป็นพระ เรายกมือขึ้น ระหว่างอก ยกมือขึ้น ไป จรดหน้าผากหรือแม้แต่กราบลงเนี่ย ให้เรารู้ความหมายว่าเรากำลังทำอะไร เรากำลังกราบพระรัตนตรัย ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เรากราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบด้วยจิตใจ อันซาบซึ้งในพระคุณต่างๆของพระรัตนตรัย ฉะนั้นการกราบแต่ละครั้ง ก็ค่อยๆกราบ ไม่ต้องกราบแบบรีบร้อน ปรกปรก กราบ แต่ละทีแต่ละครั้ง จิตใจมีความซาบซึ้ง มีความสุข มีปีติเกิดขึ้น อันนี้เราต้องฝึก ฝึกทางกาย ฝึกทางวาจา ต้องมา ใช้ภาษาที่เราไม่คุ้นชิน ภาษามคธ หรือภาษาบาลีเนี่ย ต้องมา จำ คำกล่าว ขันนาค ถ้าเราไม่มาฝึก เราท่องจำการกล่าว แล้วก็กล่าวไปแบบนกแก้วนกขุนทอง ที่เรามาฝึกกันอยู่นี้ เรากล่าวแล้วเราเอาสำเนียง ที่มีความใกล้เคียงกับต้นภาษาที่สุด จึงต้องมาฝึกสำเนียง ท่วงทำนอง ฝึกวรรคฝึกตอน ให้ถูกต้อง คำใด ออกเสียงยาว คำใดใช้เสียงสั้น รวมถึง ให้รู้ความหมายในคำที่เรากล่าวออกไป ว่าเรากล่าวอะไร มากล่าว ปฏิญาณตน มากล่าวถึง พระรัตนตรัย ว่ามาขอบวช ด้วยจิตใจอย่างนี้อย่างนี้ ให้รู้ความหมาย ฉะนั้นผู้ที่มาฝึกซ้อม หรือผู้ที่ซ้อม ก็ต้องอธิบาย ให้เข้าใจในความหมายว่ากำลังท่องอะไรคำกล่าวขออุปสมบท เอซ่าหั่ง อาหังพันเต มายังพันเต ความหมายมันคืออะไรแต่ละวรรคแต่ละตอน ให้เข้าใจความหมาย แต่คำ ท่องนี่เราต้องท่องจำ แต่ความหมายนั้นเพียงให้เราเข้าใจ การออกเสียง อันนี้มีความสำคัญ จึงต้องมีการฝึก ฝึกให้ ฝึกให้ได้ ฝึกให้เป็น จึงต้องมีเวลา เข้ามา มาฝึกก่อน สมัยก่อนนู้น คนที่จะบวช ก็มาฝึกมาซ้อมอยู่เป็นเดือน แต่ทุกวันนี้สภาพสังคมเปลี่ยนไป ไม่ได้มีเวลามาก บางแห่ง บางสำนัก ผู้ที่จะมาบวชนี้ คือต้องการบวชและต้องการปฏิบัติจริงๆ คนมาบวชไม่กี่วันนี้ไม่รับ กว่าจะบวชได้ต้องเข้ามาเป็นผ้าขาวอยู่เป็นปี เป็นผ้าขาวอยู่เป็นปี ฝึกการเณรทำอะไรก็ต้องทำอย่างนั้น ปีหนึ่งเห็นว่ามีอัธยาศัย มีความ ที่จะสามารถเป็นนักบวชได้ จึงอนุญาตให้บวชเป็นสามเณรก่อน บวชเป็นสามเณร ให้ปฏิบัติ บางแห่งก็ บวชหลายเดือน บางแห่งก็ เป็นปี เป็นสามเณรอีกเป็นปี ว่าจะให้เป็นพระ พอจะเป็นพระก็ให้ปฏิญาณก่อนว่า อย่างน้อยๆจะบวช เป็นเวลาสามปี ฉะนั้นบวชนี่อย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลา สามปี สี่ปี ห้าปี และส่วนใหญ่บวชเข้ามาแล้วก็ อยู่ยาวเลย แต่ของเรานี้มันกลายเป็น เป็นธรรมเนียม กลายเป็นธรรมเนียมไป บวชพอ ผ้าจีวรผ้าเหลืองพันตัวหน่อย ห่มผ้าก็ยังไม่คล่องแคล่ว แล้วก็ลาสิกขาไปแล้ว ลาออกไปเป็นฆราวาส บอกว่าบวชแล้ว แต่บวชแล้วมันไม่ได้สาระอะไร ทำแบบนั้นกัน มากมายก็เป็นจุดหนึ่ง ที่ทำให้ศาสนา มีความสั่นคลอน เพราะว่าคนไม่เข้าใจ ในคำสอน การปฏิบัติ ฉะนั้น จึงต้องเข้ามาฝึก มาฝึกวาจา ท่องขันธ์หน้า ท่องมนต์ บทมาแล้วจะต้องใช้มนต์อันใด เช่น การ ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น การอนุโมทนา การให้พร หรือคำอื่นๆ เช่นผู้บวชเวลาน้อยๆเนี่ย สึกขาลาเพศไป เวลาจะมีพิธีกรรมอะไร เช่น บวชมาแล้ว มาช่วยอาราธนาศีลหน่อย มาช่วยอาราธนาธรรม อาราธนาพระปริตร ก็ต้องได้ ถ้าไม่ได้นี่มันเสียภูมิ เพราะฉะนั้น ให้ตระหนักถึง จุดนี้ด้วย บวชเข้ามาแล้วท่องให้ได้ อาราธนาศีล อาราธนาธรรม อาราธนาพระปริตร คืออะไร สวดมนต์ให้เป็น จะสวดย่อ หรือสวดอะไรก็สุดแท้แต่ ให้ติดตัวไป ให้เราใช้ เป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่ระลึกอยู่ในใจของเราได้ตลอดเวลา เข้ามาอยู่เพื่อฝึกใจ อยู่โลกภายนอก อาจจะมีความ พล่านสนุกสนานคือคึกคึกโคม พอแยกตัวออกมาอยู่ที่นี่แล้ว สิ่งที่เราคุ้นชินมันไม่มี เสียงดังไม่มี ความ คลุกคลีกับหมู่คณะ ความ อะไรต่างๆมันไม่มี มาก็จะมาอยู่กับความสงบ อยู่กับความเงียบ หรือความเหงา ความวังเวง อะไรต่างๆ คือมันเปลี่ยน ก็ต้องมาปรับจิตปรับใจ ให้รู้จักสภาพสภาวะที่เราจะต้องพบต่อไป เรียกว่ามาเตรียม เตรียมใจ เตรียมใจ เตรียมความพร้อม เตรียมการยอมรับให้ได้ อยู่ข้างนอก จะทำอะไรทำได้ตลอดเวลา หิวเมื่อไร จะรับประทานอาหาร จะดื่มนั่นนี่ ก็สามารถทำได้ พอบวชเข้ามาจะทำอย่างนั้นไม่ได้ ไปหยิบสิ่งต่างๆเข้ามาฉัน เข้ามารับประทาน เข้ามากิน มันก็ไม่ได้ ต้องมาฝึกในสิ่งเหล่านี้ด้วย ฝึกการฉัน ทำอย่างไร อันนี้เราก็จะเห็นกันอยู่ สรุปก็คือมาฝึกกาย มาฝึกวาจา มาฝึก ใจ ให้มีความพร้อม บวชเข้ามาแล้ว ก็จะ ดีได้เกิดประโยชน์ กายก็ถูกต้องเรียบร้อยดีงาม วาจาก็ดี จิตใจก็สงบ เป็นแต่เบื้องต้น แม้นอยู่ได้เท่าไหร่ก็สุดแท้แต่ เราสึกขาลาเพศไป ก็นิสัยดังกล่าวมันก็ติดตัวไป ไปใช้ในชีวิตของตน ไปใช้ในครอบครัว ก็จะเกิดประโยชน์ ฉะนั้นต้องมีความพร้อมเสียในเบื้องต้น ให้รู้ ไม่สักแต่ว่า ก็บวชกับบวชบวชกันไป บวชกระทึกคึกโครมเสียงดัง มันกลายเป็น ประเพณีกลายเป็นธรรมเนียม อะไรวุ่นวาย บวชแค่เรา ลาผู้ปกครอง พ่อแม่ อนุญาตให้บวชได้ รับราชการ ราชการอนุญาตให้บวชได้ ทำงานสังกัดใดที่นั่นอนุญาตให้บวชได้ก็คือบวช แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ฉะนั้นเป็นเรื่องของ ตนเอง ไม่ใช่เป็นเรื่องอะไร ใครจะรู้ใครจะอนุโมทนาอันนี้ก็เรื่องของเขา อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดให้พิจารณา เพื่อจะไม่ ผิดเพี้ยน และเพื่อเกิดความไม่ยุ่งยาก เพื่อเกิดความสบายใจสืบต่อไป